สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้ มื้อนี้พามาเที่ยวตลาดโรตีพี่น้องเอ้ย ร้านโรตี ขายของนี่แหละพี่น้อง มากับมเหสีก็พี่น้อง นี่แหละครับผม สตูครัช เงินสดใหญ่บ่ เรื่องใด แปลว่านี่บ่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ก็อยากไปเบิ่ง นี่พี่น้อง เหมือนเดิมครับผม เปิดอัตโนมัติเลยครับ ได้ สวัสดีครับ Hej, hej. สวัสดีครับ Bra. Bra, tack. <laughs> Tack, tack. Ja, tack så mycket. Hej, hej. Kompis. <laughs> เพิ่นฮู้จักกันเลยพี่น้อง นี่ครับผม Kompis แปลว่าหมู่พี่น้องเอ้ย นี่มีขนมหลายพี่น้อง มาม่าเผ็ดก็มีครับผม อันนี้ขนมแขวก็มีพี่น้อง นี่ครับผม ร้านโรตี มีของครบ ครบของถูกเหมือนกันครับผม อันนี้ขนมคือบ้านเฮาเลยพี่น้อง เหมือนขนมไทยเลยครับนี่ โอ้ มีหลายอย่างเลยพี่น้อง โซนขนมด้วยพี่น้อง ร้านโรตีก็มีครับผม อันนี้ว่าเอิ้นเพิ่น สิว่าแขกนี่เพิ่นสิฮู้จักเด้อพี่น้อง เอิ้นว่าโรตีมันเป็นน้ำแป้งนะพี่น้อง นี่ครับ ซอสก็มี นี่ โอ้ พริกป่นก็มีเด้อพี่น้องนี่ พริกป่น 41 โครนครับผม นี่เด้อ พริกป่นของไทยแล้วนี่พี่น้อง นี่ภาษาไทย พริกป่นอย่างดีพุ้นละนี่พี่น้อง 41 โครนพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แม่นบ่นี่ 41 ละ หรือ 49 บ่นี่พี่น้อง อันนี้ซอส อันนี้ น้ำบ๊วยเจี๊ยะบ่นี่ <laughs> 29 โครนพี่น้อง น้ำบ๊วยเจี๊ยะว่าซั่นว่าภาษาไทยพี่น้องเอ้ย อ้อ บักขามก็มีพี่น้อง มะขามก็มีครับผม ไทยแลนด์เลยพี่น้อง มะขามเพชรบูรณ์ดูพี่น้องนี่ครับผม วุ้นเส้นก็มีเด้อพี่น้อง วุ้นเส้นสี่ห้าห่อ 64 โครนครับผม นี่ วุ้นเส้นคุณภาพครับ อันนี้ก็มีนะ อย่างนั้น น้ำพริกทอด กงเข็มบ่ นี่พี่น้อง โฆษณาให้เพิ่นพร้อมเลยครับผม เพจผมนี้ไม่ นี่โฆษณาให้หมดเลยครับ นี่ครับผม พามาเที่ยวเลาะให้เบิดเลยพี่น้อง ช่วงนี้ ร้านโรตงโรตีเพิ่น ไก่ก็มีเด้อพี่น้อง ไก่ 49 โครนนะครับ หนึ่งตัว ไก่เหนียวเด้อพี่น้อง 49 โครนเด้อพี่น้อง อันนี้หยังเนาะนี่ โอ้ อันนี้เป็นอกไก่ครับผม อกไก่ก็ 99 ครับผม อันนี้เป็นไส้กรอกหรือฮอทดอก 24 ครับผม นี่แหละครับ ร้านเพิ่นก็จะมี นี่แหละครับผม เนื้อหยังนั่น 169 จะเป็นเนื้อแกะเนื้อหยังว่าซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ มีภาพวาดพร้อมนี่พี่น้อง อย่างสวยงามพี่น้อง Det är bra. <laughs> Ja. นิสัยดีพี่น้อง ทักทายดีๆ จ้ะ พ่อค้าเนาะ โอ้ ปลาก็มี ของก็มีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของกิฟต์ช็อปครับผม ของกิฟต์ช็อป หลากหลายสไตล์ครับผม นี่ แจ่วจวดก็มีเด้อพี่น้อง แจ่วจวดก็มีนะครับ อันนี้นั่นแนวใส่ฝาอบเพิ่นเด้อพี่น้อง เปิดฝาอบมา โอ้ ของแบบว่าบ้านเพิ่นนะพี่น้อง ตามสไตล์ นี่แหละครับ ของกิฟต์ช็อปเพิ่นครับเนาะ หม้อแหกแตกกระโปงก็มีนะพี่น้อง เพิ่นนะ โอ้ หม้อต้มเพิ่น นี่ครับผม โอ้ ปลาหยังเนาะ มันใหญ่แท้พี่น้อง ปลาหยังเนาะนี่ โอ้ นี่ครับ 89 โครนต่อ 1 กิโล ปลาสวายบ่นี่ มีไก่พี่น้อง ของเพิ่นก็มีตามสไตล์ร้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดไทยของหลายนี่นะครับ นี่สิเป็นของหวานบ้านเพิ่นพี่น้อง โลหนึ่งก็สิ 189 โครนอยู่พี่น้อง เป็นของหวานบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ นี่ก็จะมีนี่แหละครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อสไลด์พี่น้อง หรือเนื้อคีบับจังซี้นะพี่น้อง นี่อันนี้จะเป็นถั่วพี่น้อง โอ้ ผ้าบาทหลายเด้พี่น้อง โอ้ 799 นี่พี่น้อง ตัวนี้ งามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง 799 จะเป็นหมากถั่วหมากถั่ว ตามสไตล์บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะ เม็ดทานตะวันก็มี โลละ 99 พี่น้อง นี่ครับผม โอ้พริกก็มีพี่น้องโอ้บ่แม่นพริกดอกอีหยังกาแฟบ่นี่บ่ฮู้กันพี่น้องเอ้ย นี่เป็นข้าวยาวบ้านเพิ่นพี่น้องบ่แม่นข้าวบ้านเฮาเด้อนี่ เป็นข้าวโรตีครับนี่ได้เห็นบ่ ใส่หมวกคือโรตีนี่พี่น้องนี่คือแขกเพิ่นเว้าดังบ่ได้พี่น้องเพิ่นสิ เขาเจ้าสิไล่ออกร้าน นี่ครับ199ครับผม เป็นข้าวโรตีครับผมนี่พี่น้อง อันนี้สิข้าวต้มคล้ายๆไทยเนาะนี่พี่น้อง นี่ครับผมเนี่ย อันนี้หอมครับผมหอมขาว14โคน อันนี้หอมแดง19โคน นี่พี่น้องไปบ้านเพิ่น อันนี้เป็นห้องเย็นด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้ย รุ่นมากกันเนาะนี่ เนี่ย สวัสดีครับผม โอ้คุยสุราอยู่เนาะเขาอยู่หายหัว มะพร้าวก็มีเด้อพี่น้อง มะพร้าว39โคนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มะพร้าว39โคนครับผม โอ้ยบักสมยังกินหน่อยไปน้ำมันเขาหลอกแขลนั่นนะ เฮ็ดเท่กันแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็น องุ่นแหล่พี่น้อง
องุ่นแร่หรือองุ่นดำเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่19คนครับหนึ่งพวงบ่เพิ่นขายนี่พี่น้องเอ้ย
องุ่นแหล่
นี่ละโอ้ไม้ก็ตายแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้พากย์สดอีกแล้วครับผมไม่มีปัญหาครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเหมือนเดิมเนาะครับแต่ก็สิพยายามพากย์ให้พี่น้องม่วนที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยบักส้มกับบักส้มห่างพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อกี้นี่ นี่แหละมีกัน นี่แหละต้มก๋วยเตี๋ยวใส่แซ่บเป็นจังได๋พี่น้อง หัวไชเท้าบ่เคินนี่นี่เนาะพี่น้องเอ้ยมีกระจกพร้อมพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ล่ะ พอตามกระเยี่ยมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาเทศมือใหม่เนาะไมค์กับพอไมค์บ่เป็นใจเด้อพี่น้องเอ้ยกล้องก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายล่ะพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ค่อยปรับปรุงไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีเงินก่อนสิหาซื้อกล้องใหม่พี่น้องกับ ไมค์ใหม่ถ่ายพี่น้องเบิ่งงามๆเนาะแต่ตอนนี้บ่ทันได้เงินก็เอาตามอัตภาพเนาะพี่น้องเด้อจังได๋ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องรับชมนำครับอันใดบ่เหมาะบ่ควรก็ติชมมาครับจะ รีบปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้องครับผมบักพริกก็มี นั่นนะครับบักพริกหยวกบักพริกหวาน นี่แหละครับผมโอ้ ต้นกระเจี๊ยบต้นนี้ นี่แหละพี่น้องโอ้ว่าสิ ต้นหอมก็งามอยู่เด้พี่น้องนี่19โคนครับผมนี่ นี่แหละครับ19โคนเนาะนี่ ผักชีไข่อยู่เด้พี่น้องนี่19โคนเด้อเพื่อนนี่ จบสะระแหน่นี่เฮ็ดลาบนี่แซ่บปานหยังล่ะพี่น้อง นี่อันนี้เฮ็ดอ่อมเนาะผักชีลาวหรือผักชี จีนบ่ภาษาอีกลางมันเอิ้น อันนี้ผักหยังผักกวางตุ้งเมืองเขาพี่น้อง นี่แหละครับผม โอ้ ผักหางนางหญ้าเพียบเลยครับ ร้านจั่งซี้ สิถูกกว่าร้านอันของอันซูเปอร์มาร์เก็ตสวีเดนเด้พี่น้อง อันนั้นสิแพงครับผม มันสิบ่ถูกจั่งซี้ อันนี้ก็สิครึ่งต่อครึ่งพู้นล่ะไปผมว่า ส่วนมากอันร้านฝรั่งเพิ่นสิบ่ค่อยมีผักชีสะระโนสะแหน่จั่งซี้เนาะ เพิ่นสิเป็นต้นจั่งซี้นะครับ เลยต้องมาเบิ่งร้านจั่งซี้ครับผม มันก็สิได้ถูกแล้วก็ได้ของดีกว่ากันนะครับผม นี่ผมสิได้ผักนี่แหละครับ ไปแกล้มตำบักหุ่งเนาะ คันกินกับตำบักหุ่งก็สิคือกวางตุ้งบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ถึงกับผักคะน้าครับ ผักคะน้ามันจะออกแข็งออกกรอบจั่งซี้เนาะ อันนี้มันสิคือกวางตุ้งอ่อนๆจั่งซี้นะครับ กินกับตำบักหุ่งพันกินจั่งซี้ ก็สิแซ่บไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตั้งกล้องเบิ่งแต่คราว บ่มีมือ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไปคืนเขาดอก บ่เอาดอก เอาไปหลายกินเบิดเมียสิปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเท่าที่เรากินได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย กล้องมันสิคว่ำดี โอ้ย อิหยังเนาะบัดนี้ เอาถุงก่อนพี่น้อง หยิบเอาพกถุง ใส่ถุงก่อนนะครับผม บักโมก็มีเด้อพี่น้อง นี่ พวกบักโมมาโชว์พี่น้องกันนะนี่ โลละ 14 โครนครับ บักโมหน่วยนี้ นี่ครับ โอ้ หน่วยนี้มัน 3 โลเนาะพี่น้อง เอาไว้ก่อน บ่ทันซื้อดอกพี่น้อง เงินบ่พอจ่าย เฮาก็กลางเดือน <laughs> เดี๋ยวจะมุมเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่กับข้าวสำคัญไปก่อนเนาะ ของเล่นของหวานเอาไว้ซะก่อน นี่ล่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาก็จะบ่ได้กินหยังก็ซื้อปั๊บปั๊บโลดบ่ได้เด้พี่น้อง เงินกระเป๋าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาแต่กับข้าวไปกินก่อนกับลูกกับหยังเนาะไปก่อน ประหยัดไปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิ อันนี้หลายก็สิบ่ฮอดเดือนบ่มีเงินอีกเด้พี่น้องเอ้ย บ่คือบ้านเฮาเด้ หาหยิบหายืมผู้ใดก็ยากเด้พี่น้อง เมืองนอกเมืองนานี่ อันนี้เอาตามกระเยิมเนาะพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าลืมอันถุงมือครับพี่น้องนี่ เขาเจ้าใส่ถุงมือหล่นครับ เอาคืนเขาได้หนีไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะจ้า ตอนนี้เพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอกนางเอ้ย พู้นแหล้ว นี่ล่ะพี่น้อง มาให้พี่ให้น้องชมเบิ่งครับผม อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อครับ เดี๋ยวจะค่อยปรับปรุงไปพี่น้อง เรื่องส่งเรื่องเสียง เรื่องภาพเรื่องเสียงก็ได้ จั่งใดก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าคือเดิมครับ สวีดับและสวัสดีครับผม ร่ำๆรวยๆครับ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับพี่น้อง ตลอดปีและตลอดไปครับผม